สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ที่ไหนนะ
ไม่บอกที่ไหนก็ไม่บอก
ไม่บอกไม่บอกอีกแล้ว อันนี้กำลังดูของขวัญ
ของขวัญค่ะ
สำหรับคริสต์มาส
ไม่มีตังค่ะก็เลยแบบ เอาแบบน่ารักน่ารักไปก่อนแล้วกันเนาะไม่มีตังค์
ของ ของขวัญคริสต์มาสสำหรับให้ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้ของมาบ้างแล้วบางส่วน มี อีดูรี่ไออีดูรี่ไมโลนี่ไมโล แล้วก็มีแป้ง มีอะไรบ้างเนี่ย บีบีที่ปัดคิ้วจิปาถะเยอะแยะ เวลาอันนี้ซื้อของอันนี้ก็จะดูราคาเหรียญค่ะ แล้วก็
ไม่ค่อยจะงกอ่ะ
<laughs> ไม่ได้นับค่ะว่ามันเป็นเท่าไหร่
นะ
หลายตัวมากเลยอ่ะ โอเค อันนี้ที่นี่คือบูกิตจังชันนะคะ ให้ดูบรรยากาศข้างล่างรอบๆนี่ พี่ก็ไปช้อปปิ้งมาแล้วบางส่วนไปที่เดียวอีทูดี้ ได้ มามีของแถมด้วย อันนี้ซื้อกี่ตัวเนี่ย
ปู ปูแล้วก็ ปูแล้วก็ใครวะ
นี่ไงมีสตรอเบอรี่ด้วยเนาะ
ปูแล้วก็พี่ปูแล้วก็ใครวะ พี่แคท
ยังยังไม่เสร็จ เราดูของรอบๆมีอะไรบ้างไหม ดูรอบๆ อันนี้ส่วนนี้จะเป็นสกินแคร์ อะไรนะ อ๋อยาทาเล็บ นี่นี่มีมา ยาทาเล็บสีสวยมากเลย ไปละเดี๋ยวอัพกันใหม่ ไปละค่ะ ไปละค่ะ
บ๊ายบาย
ถ่ายได้อะไรมาบ้างอะดู เออ เห็นไหมอะ <laughs> ของขวัญคริสต์มาสสำหรับทุกคนค่ะ
มันยาวๆเกินเดี๋ยวโหลดไม่ได้กัน
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย